ครับ สวัสดีครับเมิร์ด4x4บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ ที่เห็นคือ Toyota AVANZA นะครับ ใครที่ใช้รถ Toyota AVANZA นะครับ อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มๆ นั่งสบายๆ มาที่เมิร์ด4x4นะครับ AVANZA นะครับ เป็นรถที่ออกแบบมานั่งเป็นรถแบบครอบครัวได้ แต่ว่านั่งไม่ค่อยสบายตัวนะครับ เราสามารถติดตั้งโช้คอัพตัว BILSTEIN แบบ monotube ด้านหลังเพียง 2 ตัวเท่านั้นเองนะครับ อาการสะเทือนอาการเด้งอาการเหวี่ยงอาการโคลงลดไปเยอะนะครับ นอกจากนี้นะครับเวลาขับขี่นะครับ ด้านหน้าก็ทำให้ช่วงล่างนุ่มนวลตามไปด้วยนะครับ Toyota AVANZA ติดตั้งโช้คอัพด้านหลังตัว BILSTEIN สีเหลืองเพียง 2 ตัวเท่านั้นนะครับ ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลนั่งสบายๆตลอดการเดินทางนะครับ ไม่มีอาการดิ้น ไม่มีอาการสะเทือน ไม่มีอาการเหวี่ยง ไม่มีอาการโคลงนะครับ ท่านจะนั่งนุ่มนวลนั่งสบายๆนะขับขี่ยังมั่นใจหนึบนิ่งนะครับ โดยคุณสมบัติตัวโช้คอัพ BILSTEIN เหลืองแบบ monotube กระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่นะครับ ซับแรงดีดของสปริงได้ดีด้วยระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนครับ นี่คือตัว Toyota AVANZA นะครับ ใครที่ใช้รถ AVANZA อยากอัปเกรดนุ่มๆนั่งสบายๆมาที่เมิร์ด4x4นะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังไม่ต้องลองผิดลองถูกนะครับ ติดตามผลงานดูคลิปรีวิวทางช่อง YouTube เมิร์ด4x4นะครับ ช่วงล่างนุ่มๆ by อนันต์ได้ครับผมครับ Toyota AVANZA นะครับ อย่าลืมนะครับ อัปเกรดช่วงล่างใหม่ ติดตั้งโช้คหลังเพียง 2 ตัวนะครับ รถจะนุ่มหนึบนวลนุ่มนวลหนึบนิ่งไปทั้งคันเลยนะครับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆนะครับ เมิร์ด4x4บนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ นี่คือ Toyota AVANZA มาอัปเกรดช่วงล่างใหม่นะครับ ให้นุ่มนวลนั่งสบายๆ ติดตั้งเพียงโช้คหลังนะครับ 2 ตัวเท่านั้นเองนะครับ ก็ทำให้ช่วงล่างนุ่มนวลหนึบนิ่งนะครับ โช้ค BILSTEIN เหลือง monotube ใน Toyota AVANZA ครับ เห็นมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ